ปากกาไว้ที่เดิมนะโยมปากกาเอากลับมาไว้ที่เดิมโยมไม่ต้องเอากลับบ้านนะโยมไม่ต้องช่วยกันเก็บเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เก็บให้
เป็นไงดีใจไหม
เพราะฉะนั้นแล้วบวงสรวง ใกล้ความพร้อมแจ้งได้เลยนะครับถ้าใกล้ความพร้อมตอนนี้พี่น้องศรีสมบูรณ์แสงทอง
อ่าพี่อ้อยพี่อ้อย นั่นแหละจัดการให้หมดเลย
ที่อยู่ทางบ้านได้ยินเสียงนี้ ขอเชิญทุกท่านโอ้สาธุฝากดวงให้ลูกชาย
ได้เวลาแล้วเนาะเดี๋ยวจะไป โย
โชเฟอร์คันที่สี่มาที่กองอำนวยการด้วย
เดี๋ยวไป
โชเฟอร์คันที่สี่มาที่กองอำนวยการด้วยนะ ร่วมด้วยช่วยกันเขียนนามสกุล เช้านี้เปิดโอกาสให้ทุกท่านก่อนจะเข้าสู่พิธีการ
ก็ประกาศแบบว่าน่าจะ พร้อม
ท่านอาจารย์จะประกอบพิธีไม่ใช่ฝากอย่างเดียวจะได้แจ้งข่าวให้เทวดาได้ทราบว่าดวงทั้งหมดที่ทุกท่านได้เขียนนี้ประดิษฐานอยู่ที่ใต้ฐานพระประธานเราจะเข้าสู่พิธีการบวงสรวงวันนี้ครูบา
หรือเราใช้ตอนอ่าใช้ท่านเจ้าคุณ
ฉีด
สา
ไม่ไม่ต้อง
เอาอันนี้
เพราะเดี๋ยวเวลาฉีดแล้วเดี๋ยวจะโปรยฉีดไอ้ที่บวงสรวงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตอนบวงสรวง
อ่าเอาเอาไปตั้งคู่กันไว้ข้างในกัน
เจ้าหน้าที่บวงสรวงมาประสานกับเครื่องเสียงนิดนึงกับเครื่องเสียงว่าจะเปิดเสียงหลวงพ่อฤาษีช่วงไหน เราจะได้ประกอบพิธีสาธุแผ่นดวงหลวงพ่อ ใครที่จะรำถวายบวงสรวง เมื่อคืนสกิดลืมแจ้งโยมไปมีนางรำรำถวายบวงสรวงตอนแห่มีนางรำอีกห้าสิบกว่าท่านนะโยมเราไปแจมกับเขาได้ แจมกับเขาได้โยมวันนี้นางรำเตรียมความพร้อมรอแล้วแต่งหน้าตั้งแต่ความพร้อม มาถึงแล้วเจริญพรมาด้านหน้าเจริญพรมาด้านหน้าอ่ะหนึ่งร้อยบาทแล้วไปไว้ที่ฐานพระประธานได้เลย อ่าตอนนี้เราจะได้เข้าไปสู่พิธีบวงสรวงไว้ด้านบนแล้วเนาะ สาธุ ใบสีพร้อมแล้วบัดนี้เจ้าหน้าที่ผ้าป่าเขียนเสร็จแล้ววางไว้นี้ก่อนนะเดี๋ยวจะได้เข้าพิธีด้านในไม่ต้องให้เดินไปแล้วนะไว้นี่ก่อนนะโยมเนาะแจ้งชื่อนามสกุลก่อน
เดี๋ยวไอ้เทียนเทียนน้ำมนต์เนี่ยจุดที่หลังใช่ไหมฮะหรือว่า
เดี๋ยวจะได้เข้าสู่พิธี บวงสรวงผ้าป่าด้านนี้เขียนเสร็จแล้ว
เริ่มเลย
พร้อมนะพร้อมอายุประจำที่ก่อน
ให้โยมเขานั่งก็นั่งตรงนั้นเนาะอ๋อนี่ให้หยุดก่อนดีกว่าเนาะ
อ่ะโยมแขงช่วยกันดูด้วยโยมโตหยุดก่อนเนาะเดี๋ยวบวงสรวงแป๊บหนึ่งเดี๋ยว ได้
นางลำ
เทียนต่อให้หน่อยนะคะ
ฮะเดี๋ยวนางลำ
เออนั่งนี่ได้นั่งนี่ได้ไม่เป็นไร อ่าพร้อมเนาะ พร้อมเราท่านทั้งหลายก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการบวงสรวงหลังจากที่ท่านอาจารย์พระมหามงคลได้จุดธูปเทียนเครื่องสักการะบูชา องค์หลวงพ่อพระพุทธ มหามงคลศรีสมบูรณ์แสงทองเรียบร้อย ครับผม จะฝากฝากท้าย ท่านวิมลฝากท้ายเลย โอเค พระสงฆ์เราสามารถมาร่วมด้านหน้าได้นะครับ
นั่นยังไม่ไหม้ฝั่งนู้นยังไม่ไหม้
จันจันเจ้าวัดนี่มันจุดเทียนเดี๋ยวค่อยทำน้ำจุดไว้เลยก็ได้ครับ
แล้วให้โยมมาติดใบชีเลยไหมครับหรือยัง
ยังเดี๋ยวเดี๋ยวผมกล่าวคำให้
โอเคครับ
ครับ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้า ขอนอบน้อม สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อรหันตเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ แก้วมรกต หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อพระร่วงทองคำ หลวงพ่อดำ หลวงปู่ทวด หลวงปู่โต หลวงปู่ดู หลวงพ่อฤาษีลิงดำ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา ท้าวเทวราช พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากุมภาลี พระอินทร์พระพรหม พระยมพระกาฬ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระหลักเมือง พระสยามเทวาธิราช ผู้มีอิทธิฤทธิ์ บุญญาฤทธิ์ จงช่วยดลบันดาล ให้เกิดแสงสว่างหูทิพย์ ร่างกายเป็นทิพย์ มีอิทธิฤทธิ์ และบุญญาฤทธิ์ ด้วยวันนี้ เป็นวันมหามงคล ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ดำเนินงาน อัญเชิญพระประธานประดิษฐานอุโบสถ วัดศรีสมบูรณ์ข้าพเจ้า เจริญก้าวหน้า สูงยิ่ง สำเร็จผลปรารถนา พ้นจากความทุกข์ยากลำเค็ญ วัฒนาสถาพร ทุกภพทุกชาติ พร้อมด้วยสันติบุคคล ธรรมะบุคคล หมู่พี่น้องประยุรญาติ พุทธวงศ์ทั้งหลายธูปเทียน พวงมาลัย อันวิจิตรการเหล่านี้ เพื่อน้อมสักการะ และเทพยดาอารักษ์ทั้งหลาย ภูมิภาคเขตนี้ โปรดแผ่ข้าพเจ้า ให้ปราศจากทุกข์ โศก นานาประการ จงเสื่อมสูญสิ้นไป ขอจงโปรดประทานพรให้ ประสบแต่สันติสุข สิริสวัสดิ์ในธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในที่ทุกสถาน ในกาลทุกเมื่อ อายันตุโพนโต เทวสังขายโย ข้าแต่ฝูงเทพนิกร อมรพรหมินทร์ อมรินทราธิราช ซึ่งสถิตณที่พิมานมาศ เมืองแมนแห่งหน เทพผู้ดูแลรักษา ในทิศทั้งสี่ มีท้าวทศรถ ท้าววิรุฬหก ท้าววิรูปักษ์ ท้าวกุเวรราช ตลอดทั้งพระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระหลักเมือง พระภูมิเจ้าที่ มีพระชัยมงคลเป็นต้น ผู้เรืองฤทธิ์ เทพเจ้าผู้สิงสถิต ทุกประเทศเขตแว่นแคว้น แสงโกฏจักรวาล ไตรโลกธาตุ ขออัญเชิญเหล่าเทพยดา ที่ข้าพเจ้าได้กล่าวนามมานี้ ได้โปรดรับเครื่องสักการะ ขอบุญกุศลนี้ หนุนนำให้ข้าพเจ้า ออกชื่อนามสกุล ให้รุ่งเรืองด้วยลาภ ยศสรรเสริญ สุข ให้ถึงพร้อมด้วย ที่สุดแห่งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ มนุษย์สมบัติ ทิพย เฉลียวฉลาดในศาสตร์ทั้งปวง เป็นบัณฑิตทางโลก เป็นนักปราชญ์ทางธรรม เป็นมีที่สิ้นสุด มีชีวิตที่สดชื่น สูงส่งมั่งคั่ง สว่างไสว ดุจดั่งเส้นทางสายทองคำ จะเดินทางไปที่ใด ให้ได้รับการต้อนรับอย่างดียิ่ง ในทุกคนทุกแห่ง เป็นที่รักของมนุษย์ และเทวาทั้งหลาย สร้างบารมีได้อย่างสะดวกสบาย ทุกภพทุกชาติ ขอบารมีพระพุทธองค์ เป็นเกราะป้องกัน ปกคลุมร่างกายดวงจิต ดวงวิญญาณ คุณไสยมนต์ดำ อย่ามาเกาะติดร่างกาย อย่ามาทำอันตรายร่างกายของข้าพเจ้า สิ่งใดที่ข้าพเจ้า โนกรรม ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ข้าพเจ้า ขอกราบแทบเท้าขอขมา ขอท่านทั้งหลาย จงช่วยเสริมพลัง ให้แก่ข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้า จะคิดประกอบกิจการอันใด ที่ไม่ผิดทำนองคลองธรรม ขอให้พลันสำเร็จ เป็นอัศจรรย์เหนือมนุษย์ทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย มั่นคงองค์ธรรม นำแนวทาง กิจหน้าที่การงาน การดำรงชีวิตมั่นคง เฟื่องฟูส่งผลให้ ประสบแต่ความสุข ความเจริญ ความสำเร็จ ความมีชัยชนะ ความปลอดภัย ความเจริญก้าวหน้าในชีวิต และด้วยบุญนี้ เมื่อข้าพเจ้า จะทำการสิ่งใด จงพบแต่คำว่า ตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน นิพพานะปัจจโยโห ตุ เปิดเสียงได้
มันโตวันวันโตยสติโนโมธรรมานาทังสุ ทากินันเยสังราชาวิรุณโหตปสะติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุทธาปิตัสสะภะโวธรรมานา มหพลาธิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสติโนโมธรรมานาทังสุ ปัจฉิมัญญสังราชาวิโรปโคปสะโรอยัมภทันตาธัมมสวะนกาโลอยัมภทันตาธัมมสวะนกาโลอยัมภทันตา
บัดนี้ ท่านอาจารย์ได้ นำพาทุกท่าน ได้ประกอบพิธี บวงสรวง บอกเทวดาเจ้าเหล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตามแบบฉบับ ตำรับตำราขององค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หรือที่เราท่านทั้งหลาย รู้จัก ในนามหลวงพ่อวัดท่าสุง เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยในเบื้องต้น ขณะนี้ท่านพระอธิการชูชีพ ได้ ทำน้ำพระพุทธมนต์ เพื่อเกิดความเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผล ให้งานในวาระนี้ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ด้วยอำนาจ กุศลจริยาสัมมาปฏิบัติที่ทุกท่านได้บำเพ็ญปฏิบัติมา โดยมีท่านอาจารย์พระมหามงคลขันติธโรเป็นต้นเป็นประธาน ความเป็นมงคล สมบูรณ์พูนผลร่มเย็นเป็นสุข ด้วย พุทธานุภาพ และเทวฤทธิ์จะได้ประสิทธิ์ ประสาสัง อำนวยอวยชัยอำนวยอวยประโยชน์โสติผล ให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ร่มเย็นเป็นสุข ดังน้ำพระพุทธมนต์ สโลมจิตใจของเราท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแล้ว ทุกท่าน จะได้ร่วมกัน อธิษฐานจิต น้อมถวาย บายศรี กับท่านอาจารย์พระมหามงคล ขันติธโรตอนนี้ขอเชิญคุณโยมประกายรุ่งได้ร่วมกันติดปัจจัยที่พุ่มบายศรีพร้อมด้วยญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเพื่อน้อมถวายบายศรี แด่ องค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำโดยมีหลวงพ่อพระพุทธมหามงคล ศรีสมบูรณ์แสงทองตอนนี้ท่านอาจารย์ได้กราบเบื้องหน้าหลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าสุงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีทุกท่านทุกคนจะได้ร่วมกันถวายบายศรี โยมสามารถลุกนำปัจจัยมาติดที่สีพรหมบายศรีหลักนี่สาธุแบงค์พันสาธุหนึ่งพันบาท หลวงพ่ออำนวยโชคหนึ่งพันล้านสาธุทุกท่านทุกคนลุกมาได้เลยโยมจะได้เข้าถวายบายศรีกันทุกท่านทุกคนถวายบายศรีกันทุกท่านทุกคนทุกท่านเป็นผู้มีส่วนในเครื่องสักการะนี้ทั้งหมดเครื่องสักการะนี้ทั้งหมดโยมเข้าซ้ายออกขวาเข้าซ้ายออกขวาเข้าขวาออกซ้ายสาธุติดได้ทั้งบายศรีเทพ ราศีดูแลปกปักรักษา ดวงบารมีดวงราศีสาธุทุกท่านทุกท่านทุกคนให้สำเร็จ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 ดังที่ทุกท่านได้ปารภได้อธิษฐานพร้อมทั้ง ที่ท่านอาจารย์พระมหามงคลขันติธโรได้นำพาทุกท่านอธิษฐานให้ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไป เหลือกินเหลือใช้ ดังบายสีพรหมประกาศสิทธิ์ โยมอาเจกขึ้นด้านบนเลยเนาะเป็นตัวแทนสายบุญโยมอาเจกขึ้นด้านบนเป็นตัวแทนสายบุญเสียบด้านหน้านี่โยมอาเจกเป็น สุภาพบุรุษที่เข้าถึงพระรัตนตรัย เรียกว่าถือศีลเป็นประจำอยู่ที่วัดมหานภารามจะได้เป็นตัวแทนโยมนิบายสีที่สีลิงดำแบบฉบับหลวงพ่อฤาษีลิงดำสวยสดงดงามโยมมาดูใกล้ๆสวยสดงดงามติดปัจจัยเพื่อถวายบายสีโยมชมไปด้วยนี่แหละได้เห็นก็เป็นบุญตาได้เจรจาก็เป็นบุญปากได้อุปถัมภ์อุปถากก็เป็นบุญใจ นี่แหละพรหมจะได้ประกาศสิทธิ์อำนวยอวยชัยอำนวยอวยพรดังทุกท่านอธิษฐานเรียกว่าไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร ฤทธิ์ประสิทธิ์ประสาสังให้ทุกท่านทุกคนโชคดีมีสุขทุกท่านทุกคนติดเสร็จแล้วอ่ะโยมเดินออกได้เลยติดเสร็จแล้วโยมเดินออกได้ท่านใดที่ยังไม่ได้เอาแผ่นดวงไปไว้ที่ฐานพระประธานนะโยมสามารถให้ทุกท่านร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปเรียกว่าร่มเย็นเป็นสุขดังน้ำพระพุทธมนต์ที่ทุกท่านได้รับไปเมื่อสักครู่หนึ่งดังน้ำพระพุทธมนต์ที่ทุกท่านได้รับไปสักครู่หนึ่งเพราะฉะนั้นแล้ว
ประธานใหญ่ ประธานใหญ่
เราท่านทั้งหลายบายสีเบื้องหน้าปัจจัยถวายบายสีเบื้องหน้าหนึ่งพันจะได้มาหนึ่งพันล้านหนึ่งร้อยจะได้หนึ่งร้อยล้านยี่สิบจะได้ยี่สิบล้านตามแบบฉบับสวยสดงดงามสวยสดงดงามยาบางคนบางท่านบางคนอยากนำดอกไม้ดอกไม้สามารถไปบูชาได้ บางคนบอกว่าอยากได้ดอก
จะขอหยิบยกเรื่องโบสถ์มาเล่าต่อกราบเรียนแม่พ่อพี่น้องทั้งหลายจากเหนืออีสานมากันมากมายภาคกลางภาคใต้ต่างชาติก็มา สร้างโบสถ์หลังนี้ที่สำเร็จมาได้ บุญอันยิ่งใหญ่ ของทุกคน ด้วยบารมีพระมหามงคลลูกศิษย์มากล้นร่วมสมทบ ทุน โบสถ์วัดงามได้ก็ต้องอาศัยน้องพี่ชุมชนสามัคคีชาวบ้านเกื้อหนุนคนละร้อยสองร้อยท่านมาทำบุญขอบคุณทุกคนที่มีจิต ศรัทธา
หันไปไหว้บายสีด้านหน้าก่อนโยมแล้วกลับมาเดี๋ยวจะได้ให้เจ้าหน้าที่เปิดเพลงอ่า
ขอบคุณ
อ่า
ประธานที่ท่านริเริ่มมีใจส่งเสริม
กลับมาหันมา หันไปหาพระเถระ ญาติโยมอ่าไหว้หนึ่งครั้ง
พระศาสนา
สา
อุทิศแรงกายถวายพระศาสดาเชิญผู้คนมาร่วมสร้างโบสถ์วิหาร
ธุเครื่องเสียงเปิดได้เลย
พระมหามงคลขันติธโร พระมหามงคลขันติทโรอยู่ที่กทม ณ วัดมหันวรวิหารมีโรงทานแบ่งปันบวชมามุ่งมั่นทำนั้นแต่กรรมดีพระท่านไม่เด่นดังแต่จริงจังปฏิบัติมุ่งสร้างโบสถ์สร้างวัดพัฒนามาหลายที่อยู่จังหวัดสุรินทร์อำเภอกาบเชิงน้องพี่ตำบลด่านนั้นที่วัดศรีสมบูรณ์แสงทอง สร้างปีสองปีโบสถ์หลังนี้สำเร็จรวมปัจจัยเบ็ดเสร็จ หลายล้านพี่น้องตกแต่งสวยงามเหลืองอารามดังทองมอบให้พี่น้อง จากพระท่านมหามงคล ผมบิววงเจริญอยากเชิญชวนให้ท่านมาร่วมด้วยช่วยกัน มากันเถิดนะมาร่วมกันสร้างโบสถ์จะได้เสร็จทันเวลากำหนดสองปีกว่ากว่า แล้วมาร่วม ฉลอง ผมบิววงเจริญอยากเชิญชวนให้ท่านมาร่วมด้วยช่วยกัน มากันเถิดนะมาร่วมกันสร้างโบสถ์จะได้เสร็จทันเวลากำหนดสองปีกว่ากว่า แล้วมาร่วม ฉลอง
สา ธุ นี่อ่าหันหน้ามานี่สองแถวสองแถวเออใครคุกเข่าได้คุกเข่าอ่าเนี่ยเป็นภาพที่งดงามภาพที่งดงาม อ่าใครคุกเข่าได้คุกเข่านะ วันนี้ นักข่าวหลายสำนักเลยเนี่ย ยี่สิบกว่าสำนักได้คนละเครื่องคนละเครื่อง โอ้ อ่าโยมตั้งขบวนการสร้างอุโบสถหลังแรกเป็นปฐมอุโบ